นี่ ตัวนี้เป็นไก่เงิน แสนของเสี่ยแม็กเขานะครับ ตัวนี้เป็นไอ้แจ้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายลงทุนสักหน่อย <laughs> พีเตอร์ครับมาพา ชมไก่นะครับ พีเตอร์พามาชมไก่นะครับว่า ตอนนี้ไก่ใหม่นะครับ จับมาจากไอ อุตรดิตถ์นะครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ไอ้ดูนะครับ จับมาจากทุ่งนาครับ กินมาแล้วนะครับหนึ่งอันกับ อันละหน่อยนะครับ กัดตัวตีนะครับถ้าตีหัวได้ตีจะตีหัวอย่างเดียวเลยครับตัวนี้ ตัวนี้พีเตอร์เอามาเท่าไหร่ครับ พาไปชมเลยครับเนี่ย
ไม่รู้
นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นไงครับผม ตัวนี้ปากเดียวตีเร็วไหม
โอ้ยบอกไม่ล่ะ
ตีตัว ตีตัว ตีหัวได้ก็ตีหัวเลยมันบ่
เงียน
โอ้เป็นไงจับเบิ้งนะจับเบิ้งนะ
จับจับ
จับเกณฑ์ให้เบิ้งนะครับ
บัว
นี่ครับเจ้าของฟาร์มเขานะครับ ตอนนี้เราก็มีไก่อยู่ที่สองสามสี่ห้าตัวนะครับผม
น้ำเย็นแล้วน้ำเย็นแล้ว
เอา
อุ่นอีกตัวหนึ่ง
นะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับผสมไก่ตัวเมียไว้ ไก่หางขาว ไอ้ล็อกแรกนะครับ นี่เป็นไก่ใหม่นะครับเนี่ย รอยเล็กครับ ไหนพี่เตอร์จับไก่ไปเบิ่งนะครับผม
จับจับจังไหนล่ะ
นี่เปิดย่างขึ้นที่ละโอ้ยเจ้าของไก่อะ
มันบ่ออก
บอก
ว่าจะจับมันจะเสีย
อ่านะครับโอ้ดูการจับไก่ของเจ้าของไก่เขานะครับ
จับแหม่เขาหัวเลยโอ้ยไปจับไปเขาหัวสิ ยังมา
จับได้ครับ
จับไปเขาหัวสิ
อ่านะครับดูจาก การลูบเอ้ยจับจับไก่นะครับอือหือไก่ตัวเท่าคนเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเสี้ยนครับเขาห้องเล็กน้อยนะครับผมขอสัมภาษณ์เนี่ย
วางตัววาง
ตัววางลงครับวางลง
เอาวางลง
จับดีจับดี
ตัวนี้ตีร้อยเลยครับตีหูตีตาครับผม
ไว้ไปยังเยอะ
ก้อยบ่
ไอ้ก้อย
โอ้ ตีหลังตีโตครับตัวนี้ครับขอถามนะครับผม
ทีหลังทีหลัง
ตีหลังวะ
แอน
อัตราตีเดียว
โอ้ หนาหนาประบาดเลยเนาะครับนี่เนาะ กินมากอันนึงครับอีกนิดนึงบ่ครับว่าเนี่ย
แอน
ปัดโท ของเซียนนะครับ
ใส่กดตัว
ลงเก็ดแข้งนะครับผม เก็ดแข้งเก็ดขาเดือยนะครับความสวยงามของ ไก่ตัวนี้ครับผม อีกซุปหนึ่งก็ว่าอยากจับมาเบิ่งครับมันจับบ่ได้มันแคะ <laughs> เบิ่งจากคนจับไก่ก็กินขาดแล้วครับคุณนะ มักไก่ครับ เป็นฟาร์มนะฟาร์มฟาร์มเล็กๆครับผมอืม
เออดูจำบานมากเลยมึง
มีทั้งวัวฮะ
เดียงเดียง
จับจับมันได้ไป
บอกได้ไหม
มันแค่
ให้มันแค่ เตียบเลย เอาไปไว้ตรงนี้
ตัวนี้นะ
เนี่ย
เซนเตอร์เอาอีกตัวมาเบิ่งนะครับผม
ตัวนี้
นั่นแหละตัวแดงๆครับ
เดี๋ยวต่อไปได้ ทำไมครับตัวยัง
ตัวนี้
นั่นละพูดพูด
นี่
เนี่ย
ตัวนี้บ่
เออ จำมันแน่นได้
แค่มัน
บอกแกะอะไรจำมันแน่นจะให้มันหลุดกับพ่อ
อันนี้เป็นลูกไก่นะครับ
ไอ้คอมัน
ไก่ลูกคอกครับลูกคอกเองครับกันสนใจติดต่อมาได้นะครับผม ขายให้บ่แพงครับ ตัวละห้าร้อยครับ บอดีเปลี่ยนให้ไม่ได้ครับรับเข้มครับผม รับประกันตีทุกตัวนะครับ นี่ครับ
หารอดตัวเนี่ย
เบิ่งความสวยงามหุ่นรูปร่างของเขาเป็นไงครับพีเตอร์
รอ
หน้ารอหุ่นงาม พอแล้วพีเตอร์ว่าโอ้ หุ่นแบบนี้สาวๆสอบว่า ดูครับโอ้หน่วยการดีครับกล้ามขากล้ามแข็งกันไง ว่อน
ให้ให้เอาเลยนะ
หนารอครับโอ้ยรอทั้งคนทั้งไกลครับผม เบิ่งเอารถ พ่อแม่พี่น้อง โอเคครับผมจังไรก็ติดต่อมาได้เด้อครับ ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ